สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง verb verb คืออะไร verb ก็คือคำกริยานั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างในห้องเรียนเวลาที่เราเรียนกัน อย่างเช่น swim run stand up sit down คำเหล่านี้คือ verb นั่นเองค่ะ verb เรามาดูความหมายคุณครูให้ความหมายไว้ว่า verb เนี่ยเป็นคำกริยาที่แสดงสิ่งที่ประธานกำลังกระทำหรือถูกกระทำหรือเคยกระทำคำว่ากระทำในที่นี้ก็คือการที่เราทำนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตอนนี้ครูกำลังทำอะไร พูดอยู่ใช่ไหมพูดในภาษาอังกฤษแล้วก็เรียกอะไร speak speak ก็คือพูดนั่นเอง เด็กๆลงมาดูตัวอย่างประโยค คุณครูมีประโยคให้นักเรียนด้วยจะได้เห็นเข้าใจง่าย ประโยคแรก ครูบอกว่า a man eats a mango ผู้ชายกินมะม่วง เด็กๆดูคำว่า eat ที่แปลว่ากิน คุณครูทำเป็นตัวหนังสือสีดำไว้ ให้เข้มกว่า เพื่อที่นักเรียนจะได้แยกออกว่า verb ในประโยคนี้คือคำว่า eat ที่แปลว่ากิน ต่อมาประโยคที่สอง I feel cold I feel cold ฉันรู้สึกหนาว ในประโยคนี้ verb ก็คือคำว่า feel feel ที่แปลว่ารู้สึกนั่นเอง ฉันรู้สึกหนาว ตัวอย่างประโยคสุดท้าย I kick I kick หรือ I kick a ball ก็ได้ ฉันเตะ I kick a ball ฉันเตะฟุตบอลนั่นเองคำว่า kick ก็คือ verb นะคะ ที่นักเรียนเตะบอลเป็นคำกริยา เด็กๆลองมาดูคำศัพท์ตัวอย่างครูมีให้หลายคำเลย นี่คือตัวอย่างที่เด็กๆน่าจะรู้จักและคุ้นเคย รูปแรก รูปนี้เด็กผู้ชายเขากำลังทำอะไร วาดรูป วาดรูป เด็กๆน่าจะคุ้นเคย ใช้คำว่า draw draw ที่แปลว่าวาดรูป ต่อมารูปที่สอง jump jump ที่แปลว่ากระโดด นี่ไงคำที่สามคำว่า kick kick ที่แปลว่าเตะ เด็กๆเห็นไหม นี่มีหลายคำเลย คุณครูเคยสอนแล้วในห้อง เด็กๆลองไปศึกษานะคะ นี่มีทั้ง run sing sit down swim ก็มี เด็กๆลงมาดูใบงานข้างล่างค่ะ ใบงานข้างล่าง ง่ายมาก ครูบอกว่า Popping verbs. Color all the balloon with verbs. ให้เด็กๆระบายสี ลูกโป่งที่มีคำกริยาอยู่ข้างใน เห็นไหมมีหลายคำเลย เจอคำแรกเลย คำว่าอะไร swim swim S W I M swim ก็คืออะไรลูก ว่ายน้ำนั่นเอง เนี่ยเด็กๆก็ระบายได้เลย ใช้สีระบายตกแต่งให้สวยงาม เข้าใจกันเรื่อง verb แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนลองทำใบงานเสร็จแล้วลองฝึกแต่งประโยคดูนะลูก อย่างเช่น I wake up wake up ก็คือการตื่นนอนนั่นเอง I swim ฉันว่ายน้ำ I run running อย่างนี้นะคะ เป็นต้น สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ไปงานหน้า บ๊ายบายค่ะ